สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเอกแอน unseen
สวัสดีครับ เอกแอน unseen
ผมเอกอโยธยา
ผมครูแอนมาสมินครับ
ครับวันนี้เราสองคนได้รวมตัวกันทำรายการ unseen
เพราะว่าที่เรารวมตัวกันณตรงนี้ก็เพื่อว่าเรากระแสเดียวกันมีความรู้สึกเดียวกัน
ใช่ เหมือนกัน
ใช่
สันดานเดียวกันเอาว่าเออ
นี่แหละมันอยากจะลุยไง
นะ
อยากจะพูดอยากไปเที่ยวไปบ่นไปอะไรก็ว่าไปนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
มันเรามาอยู่ที่สวนใครวะ
สวนใครวะก็ถูกต้อง
ไม่ใช่เหรอ
ที่นี่คือสวนไควะนะครับเป็น
สวนใครวะ
สถานที่ท่องเที่ยวการลานกลางเต็นท์นะครับติดกับธรรมชาติด้านข้างก็จะมีน้ำตกธรรมชาติแล้วก็มีสวนที่เป็นลานกลางเต็นท์สวยงามมาก
ครับ ใช่ สวนไควะอยู่ที่จังหวัดนครนายก
นครนายกถูกต้องครับ
ปักหมุดได้ที่สวนไควะเลย
ปัญหาของผมที่ผมข้องใจ
คือ
สวนใครวะ
อยากจะรู้ว่าเป็นสวนใครวะตามพวกเรามาดีไหม
ได้เดี๋ยวเราจะไปดูว่า
เป็นสวนใครวะ
สวนของใครวะ
เดี๋ยวตามไปดูว่าเป็นสวนใครวะ
หา ดูที่ว่าสวนของใครวะ
ตามไปเลยครับ มาพี่เอกระวังระวังระวังไป เราได้เจอแล้วว่าตกลงแล้วสวนนี้เป็นสวนของใครวะ
ใครวะคนนั้นคือ
นี่ไงครับเจอแล้วพี่แอลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้โห
นี่พี่แอฟนี่
ครับ
รู้แล้วว่าสวนใครวะนะต่อไปไม่ต้องถามแล้วว่าสวนใครนี่เจ้าของเองวะ
โหนี่เปิดตัวครั้งแรกเลยเนี่ย
ใช่
ที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ unseen มากสถานที่ที่นั้นคืออะไรพี่
หินเขาเรียกว่าหินหัวหมวกครับ
หินหัวหมวก
หินหัวหมวก
ใช่แต่บางท่านก็จะเรียกว่าเขาหัวหมวก
เขาหัวหมวก
เขาจะใช้ชื่อสองชื่อคือมีหินหัวหมวกกับเขาหัวหมวก
ครับผม
อ๋อฮะ
ซึ่งมันเป็น ผมมองว่าเป็น unseen จริงๆหินหัวหมวกเนี่ยมันอยู่กับคู่กับชุมชนของศรีกะอางมานานแล้วก่อนที่จะไปสำรวจเนี่ยมันถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์ด้วยหญ้าเพราะว่า
ด้วยธรรมชาติ
อ๋อ
ไม่มีคนขึ้นไปได้มันโดนค่อนข้างจะเดินลำบากนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับผม
พอเราเข้าไปสำรวจปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ไปพบว่ามันแปลกกว่าสิ่งที่ธรรมชาติจะสร้างได้สำหรับความเชื่อส่วนตัว
ครับครับ
ครับผม
และเท่าที่ผมทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่หินก้อนนี้เนี่ยมีภาพวาด
ภาพวาดเขียนสีครับเป็นรูปวัวแดงครับ
ซึ่งมีอายุเป็นพันปี ครับ
เขียนอยู่เป็นมีวัวแดงผมเห็นอยู่3ตัวนะ ก็เคยสำรวจจากน่าจะเป็นกรมศิลปากรก็เคยมาดูแล้วเขาบอกว่าอายุเป็นพันปี
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวเชิญพี่แอฟครับ
ครับเพียบ ไปด้วยกันดีกว่าไปครับไป
ได้ครับโอเคได้ครับได้ครับโอเคไปครับ
ไป
ไปครับ
พวกเราไปเลยครับผม
น้องอ่ำนะครับเป็นเจ้าของพื้นที่เลยนะครับเป็นคนดั้งเดิมแล้วก็โตมาจากที่นี่เลย
ของพื้นที่
ใช่ครับ
นะครับรู้หมดทุกเรื่องในป่า
มีสมญานามว่า
อ่ำคนเดินป่านี่
ว้า ถูกคนแล้วเว้ยจะเดินขึ้นไปที่เขาหัวหมวกซึ่งจะต้องเดินเท้าเขาบอกว่าประมาณ
เสียวมันหักเนาะ
1.7 กิโล ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็น
เสียวมากเลย
เนี่ยเมื่อกี้เราเห็นป่ะเรามาคือก็คือมันเป็นทางที่มันเป็นทางปูนตอนนี้กลายเป็นทางดินเดี๋ยวจะเป็นทางป่า
หัวหน้า
นี่พานอ่ำตัดไม้มาให้เราแล้วเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
โอเคครับโอ้ขอบคุณมากครับมา
เอาไว้ยันสำหรับตอนขึ้นตอนลงครับจะไม่ปวดหัว
อ๋อนี่
อ๋อ
เข่าครับช่วยได้เยอะครับช่วยเยอะ
อันนี้คือ เรียกไม้พยุง
ใช่
แล้วอยู่
อ๋อเราตัดไม้พยุงด้วย
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยพยุงเรานี่แหละ
เอาไว้พยุงหัวเข่า
โอ้
นี่เขาเรียกว่าใบอะไรนะพี่
อันนี้คือใบชะพลู
ใบ
ครับภู
ครับมันจะมาอยู่ข้างทางที่เราเดินมาเนี่ยดูสิทางเราเดินเนี่ยมีใบชะพลูเต็มเลย
ชะพลู
พี่เด็ดทานได้เลย
ครับ
เด็ดทานได้เลย
เดี๋ยวทานได้เลยใช่ไหม
หอมหอมหอย
ครับ
ชนิดหนึ่งที่สามารถทานได้
ครับ เฮ้ยแต่มันรูปร่างแปลกนะพี่
เป็นหอยหอม
หอยหอม
ถูกต้องหอยหอมเป็นหอยป่า
หอยหอมผมไม่เคยได้ยิน
เป็นหอยภูเขา
หอยป่าหอย
อ๋อจะมีรูปร่างเป็นอย่างนี้
ใช่
ภูเขา
เลย
ใช่ปากมันจะเหมือนตะแล
เหมือนทอมโบน
ปากใหญ่
เหมือนทอมโบนเลยนะที่เขาเป่า
ถ้าเกิดเป็นใช่ปากเป็นแบบนี้ถึงจะเป็นถึงกินได้
ต้องเป็นอย่างนี้กินได้ อ๋อครับ
หอยหอม
หอยหอมชื่อหอยหอมครับ
กินได้ หอมไหมพี่
แล้ว
ไม่ได้หอมหอยนะพี่หอยหอม
อันนี้หอมหอย
ไปดูอันนี้ unseen สุด
อันนี้สุด
มุมบนครับมุมบน
ๆไหวพี่เห็นไหม
ๆนี่ โอ้ตรงนี้เลยนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใครให้กันมาถ่ายรูป
ครับพี่อาม
ครับผม
แล้วต้นนี้คือต้นอะไรพี่อาม
ชื่อต้นสมพงษ์ครับ
ต้นสมพงษ์
ครับผม
แล้วมันมีอยู่ตรงนี้นานหรือยัง
โอ้ผมเกิดมาแต่ผมรู้มาข้อมูลมาก็รุ่นปู่ย่าตายายก็ขนาดนี้แล้วนะครับ
ว้าเย็น ไปจะเป็นเส้นทางที่พี่พิสูจน์หัวใจแล้ว
พิสูจน์หัวใจคือแสดงว่าจะต้องมีแบบว่าผจญภัยนิดๆ
ครับนะครับจุดหมายเราจะไปที่ หินหัวหมวกก้อนนั้น
ครับ
ตั้งงานอยู่เห็นไหมครับ
ก้อนนั้นเลยใช่ปะ
ใครครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วจะถึงแล้ว
ไก่นะครับ
แป๊บเดียวแล้วถึงแล้ว ตอนลงง่ายครับ
<laughs> ผมจะคานตั้งแต่100 เมตรแรกแล้ว
แล้วก็ เริ่มหายใจ ยากขึ้นนิดหนึ่งเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่ค่อยมีลมนะ
อายุของเราด้วย
ไม่
สำคัญคืออายุเราเลยเนี่ย
เราจะไม่พูดถึงอายุเลยตอนนี้เพราะเราพูดไป <laughs> เราพูดถึงสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ว่าพอมีลมมาแล้วก็ค่อยช่วยหน่อยนะ
อารมณ์มา โอ้ดีดี
พี่เห็นกี่ขาที่เดียวเนี้ย
ประมาณ1 2 3
นะผมก็เห็นว่า3ขาแล้วบอกว่า
ใช่
พอเรานอนตะแคงลอดไปนะ มันเห็นช่องเห็นช่องเห็นช่องช่องเห็นมีขาวางนี่เลย
คือมันเป็น3ขาที่สัมผัสกับพื้น
ใช่ครับ
แล้วนอกนั้นมันก็จะเป็นร่องที่เป็นรูทนมองทะลุได้หมด
ใช่ ใช่ใช่ต้องเป็นกี่เป็นพัน
ผู้ยาดันเดี๋ยวมันไหลกลิ้งกลไปข้างล่างแล้วไม่มีเหลือคราวนี้เราจะว่าทำไงกิ้งกลูกไปนู่น
เสร็จเลยนะเรา ไม่มีใครได้ดูด้วย
ใช่
สิ่งแรกที่ผมมาเห็นตอนที่มากับอ่ำครับ พอมาเปิดพื้นที่พอเห็นเนี่ย ก็ตกใจว่ามีภาพเขียนสีเป็นคล้ายๆกันนะเอายางไม้มาเขียนเท่าที่ผมถามเขานะ
ครับ ยางไม้เขียนอ๋อครับครับใช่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 ถ้าโบราณ
ยางเขาใช้ยางไม้เขียน แต่เราดูจากเนื้อแล้วเนี่ยมันไม่ใช่สีครับมันเป็นสีจากยางไม้จริงๆครับไม่อยากให้ไปสัมผัสตัวของเขาแต่ว่าเราจับอะไรได้ง่ายแต่อย่างเราจับ
ครับ เวลาคนมาเที่ยว คนมาเที่ยวอย่ามาถูมาขอลองถูหน่อยว่าใช่สีหรือเปล่าอันนี้
ก็ ฝากกับทุกคนเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
ครับครับ
ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วอย่าไปแบบไปสัมผัสไปแตะไปลูบอะไรเงี้ย
ใช่
ชาวบ้านทุกคนก็หวงสิ่งนี้แหละครับนี่คือสิ่งที่เป็นคู่กับหมู่บ้านนี้มานานแล้วครับก็ฝากทุกคนที่มาเที่ยวด้วยนะครับยังไงก็สิ่งที่เขารักก็เรารู้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็สนุกมากนะพี่ยำ
ครับผม
โอ้โหพี่ แอฟ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยพาเรามาถึงตรงนี้นะครับวันนี้เราได้ทั้ง adventure ทั้งออกกำลังกายทั้ง
ความ ทั้งเหงื่อ
เหงื่อทั้ง
ทั้งความตื่นเต้น
ใช่
แล้วก็มี
ความแปลก
ลื่นไถลบ้าง
ใช่นี่มีได้เลือดเล็กน้อย
ฮะ
เราต้องมีบาดแผล
ครับแต่ว่ามันคุ้มมากเลยกับการที่เราได้เห็นอย่างนี้
ครับ ใช่ครับ จ้ะคือขึ้นมานี่ต้องบอกว่าหายเหนื่อย
สุดยอดมากๆใช่ครับ
หายเหนื่อย
นะครับ
หายเหนื่อย
ขึ้นมาหาย
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
จริงๆฮะ
เหนื่อยจริงๆตรงนี้มันสูงมากแล้วก็เราไม่คิดว่าเนื่นเมื่อกี้พี่แอ๊บก็บอกว่าเราเดินไปจากตรงนู้นซึ่งนึกในใจว่ากูเดินไปได้ยังไง มันไม่น่าจะมาได้
ความพยายามอยากจะเห็น
ใช่ใช่แต่ว่าขึ้นมาหายเหนื่อยจริงๆครับมันเป็น
ใช่ครับใช่ครับ แล้วผมเชื่อมั่นว่าทุกคนก็ต้องแบบว่าโหตื่นเต้นกับเรา
ใช่อยากจะให้ทุกคนมาดูมาสัมผัสเพราะว่าผมว่ามันเป็นความแปลกแล้วก็ผมว่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้เนาะอย่างนั้นเราก็คงไม่ได้สรุปว่า
อ่า ใช่ ครับ
มันเป็นการที่คนสร้างธรรมชาติสร้างหรือ
ใครเอามาตั้งไว้
มะนาวต่างดุดสร้าง
เราก็ไม่รู้
อะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้
<laughs> แล้วแต่มุมมองครับ
นะครับแล้วแต่มุมมองของ
ใช่อยากให้
ครับ
แต่ละคน
ทุกคนอ่ะมาดูด้วยตาของตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับว่าเนี่ยสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าข้างหลังเราเนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ยังไง
มาสันนิษฐานว่ามันเกิดจากอะไรเอาเป็นโจทย์ไปกลับไปนอนคิดที่บ้านที่มันเกิดจากอะไรว่าได้มาเห็นของจริงแล้วไปคิดว่า
ใช่
มันมาได้ยังไงมันเกิดจากอะไร
ใช่ ฮะ
แล้วก็ลองอาจจะมาคอมเมนต์
อืม
ใต้คอมเมนต์ของเราว่าเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยรู้ว่าเกิดจากไอ้นั่นไอ้นี่
ใช่ อย่างน้อยเราดีใจนะว่า เราเป็นเจ้าแรกๆต่อจากที่พี่แอฟพา
ครับ
ใช่
เรามา
ครับครับ
เพื่อให้เราได้เห็นว่าสิ่งเนี้ยเฮ้ยในประเทศไทยมันเจ๋งว่ะ
เนาะโอเคเดี๋ยว
มีสิ่งที่ประหลาดแล้วเป็นยังไม่ออกไปสู่สายตาประชาชนเลย
ใช่งั้นเดี๋ยวให้พี่แอฟฝากตรงนี้หน่อยฝากสถานที่ท่องเที่ยวหน่อย
ครับอันนี้สำหรับ เขาหัวหมวกเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็น unseen ก็ถือว่าเป็น unseen ของอำเภอบ้านนาเลยนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ที่เหนือธรรมชาติอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็มันมีอยู่ในเมืองไทยเที่ยวเมืองไทย
ครับ เนาะ
มันมี
ไม่
มันไม่
อะไรแปลกๆเยอะ
ไปไม่รู้นะมันยังมี
หมดเลยนะ
แยะเลยเนาะ
อีกเยอะ
ใช่มันไม่หมด
ครับแล้วก็ อยากให้คนเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ครับ
ครับ
อย่าเอามือไปสัมผัสอะไร
เออ
อย่ามาเขียน
อย่าไปทำลายเพราะว่าเขาอยู่มานานแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรุ่นหลัง
เออ ครับ ครับ
ไ
ได้เห็นสืบต่อกันไป
ด้ดูนะ
นะครับ
เอ้ย
ครับแล้วก็
ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน
อย่าไปแต่อย่าไปทำลายอย่าไปสัมผัสอะไรพวกบางครั้งเนี่ย
ครับ
ครับ
สิ่งนั้นนะมันจะสูญหายไปคนรุ่นหลังไม่สามารถที่จะ
ครับ
ได้เห็นต่อไปและอีกอย่างหนึ่งเรื่องของขยะเนี่ยโอ้โหผมชอบมากเลยขอบคุณพี่แอฟมากๆเลย
อย่าเอาอะไรมาขีดเขียนเขาอะครับอย่าทำ
ใช่เนี่ย
เอาขึ้น
สัญลักษณ์อย่าเขียนชื่ออย่าอะไรขอร้อง
เออ
มาแล้วเอาลงไป
ใช่ครับ
เราชมด้วยสายตาเอาเก็บความภาคภูมิใจไป
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับ
เอาความประทับใจไป
เนอะโอเค
โอ้โห
ผมว่า
นี่ต้องขอบคุณ
ผมขอบคุณพี่แอฟ
ได้
พี่แอฟนะครับขอบคุณพี่แอฟมากเลยครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ครับผมแล้วก็สุดท้ายสุดฝากรายการเอกแอน unseen นะครับ
ท้ายสุด แอน unseen ของเราด้วยนะครับ
เที่ยวหาเรื่องเล่า
เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ยังหลายที่หลายแห่งที่เรายังไม่เห็น
ใช่ ใช่ครับ
ต้องขอบคุณ นายกโอด้วย
นายกโอครับขอบคุณพี่แอฟ
ใช่ครับ ใช่
สวนไขวะ
พานอับ สวนไขวะใช่ครับปักหมุดเลยสวนไขวะ
นะครับ นี่ครับ
ได้ครับ
สวนไขวะมานี่
นะครับใครอยากมา
ยินดีต้อนรับครับ
เจอพี่แอฟกับ
ใช่
พันอ่ำติดต่อพันอ่ำแล้วหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วบางช่วงมันก็จะเป็นที่ที่เนินอันตรายนิดหน่อยพันอ่ำนี่เป็นผู้ที่รู้จักเส้นทาง
อืม ครับ
นะครับบนนี้ก็จะมีมุมที่อันตรายบ้างพอสมควร
อืม อืม
นะครับก็พันอ่ำก็จะเป็นคน save ให้เรา
ใช่
นะครับ
ครับผม
ฝากนิดนึงโอเคงั้นเดี๋ยวก็ทริปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวเราก็
เราก็ ติดตามกันนะ
ติดตามเราหน่อยนะครับ
กดติดตาม
กดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ใช่ ครับ
นะครับเอกแอน unseen พบกันคลิปหน้าครับ
กดแชร์ให้ด้วย ครับผม เจอกันนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ นี่
ไม่เผ็ด
ไม่ได้แกล้งไม่แกล้ง
ไม่เผ็ดจริงพี่ลองกินเนี่ย
แต่มันฉุน เฮ้ยกูมันไม่เป็นจริงนะแต่มันฉุน โอ้โดนหลอกพี่อะ
ไม่เผ็ด ทำไมผมไม่เผ็ดล่ะ
เฮ้ยกูเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งกู ไหวปะเนี่ย
ไม่เจ็บ มันเจ็บไม่เท่ากับขายหน้า
ตะเข้ขวางคลอง
Losing myself.